สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ ADDMOSS Channel ครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ลูกค้าทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปแรกนะของปี สองห้าหกห้า เลยนะครับ วันนี้เราพาทุกคนนะครับมารับชมตัว ปาเจโร Sport รุ่นตกแต่ง RALLIART นะครับทั้ง สอง สีเลยนะครับ รุ่นนี้จะมีจำหน่ายให้ สอง สีนะครับ ทั้งสีดำแล้วก็สีขาวมุกด้านซ้ายมือของผมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยไปกว่านั้นครับ ตอนนี้ช่องเราครับ มียอด Subscribe ครับอยู่ที่ หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ร่วมสนุกนะครับ ก็จะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับมาแจกกับลูกค้านะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ผมผมขอเป็น สองคำถามนะคำถามแรกก็คือสำหรับลูกค้าที่มีรถมิตซูบิชิใช้อยู่แล้วนะครับ อยากถามเหตุผลว่าทำไมถึง ใช้รถมิตซูบิชินะครับมันดียังไงนะครับ แล้วก็ส่วนข้อสองเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่มีรถมิตซูบิชิใช้นะครับ แต่ว่าทำไมถึงชอบนะครับ ใน สมรรถภาพของตัวรถมิตซูบิชินะครับ และเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับมาดูรีวิวรถทั้งสองสีนะครับที่เป็น ปาเจโร Sport คันนี้กันเลย เดี๋ยวไปเลยครับ และในรุ่น RALLIART นะครับที่มีอุปกรณ์นะครับตกแต่งเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวที่เอามาทำเป็นรุ่น RALLIART เนี่ยจะมาจากตัว จี ที Plus นะครับ เพราะฉะนั้นสเปคต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ในรถยนต์เนี่ยจะมีเหมือนกับตัว จี ที Plus เลยนั่นเองนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ครับก็ราคาจะสูงกว่าตัว จี ที Plus เนี่ยไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์ตัวแรกที่เข้ามาเลยนะครับ ก็คือตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นโครเมียมดำนะครับ ก็จะเป็นดำเงานะฮะ แล้วก็ที่ด้านล่างเนี่ยตกแต่งด้วยชุดตกแต่งใต้กันชนหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ RALLIART นะฮะ เพราะว่าก็จะมี โลโก้ RALLIART นะครับเข้ามาด้วยนะครับ ที่ใต้กันชนด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ และ ด้านข้างของตัวรถนะครับ ในตัวของภายนอกเนี่ย ตัวนี้จะตกแต่งคล้ายๆตัว Elite Edition นะครับ สังเกตว่าตัวหลังคาเขาก็จะเป็นสีดำนะครับ รวมไปถึงตัว ราวหลังคาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และด้านข้างของตัวรถเนี่ย ตัวซุ้มคันนี้จะติดซุ้มล้อมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ซุ้มล้อก็จะเป็นดำเงานะครับ ทั้งสองสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาวหรือดำนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยจะพ่นดำมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นดำเงานะครับ ติดตั้งนะครับตัวกันโคลนนะครับที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ RALLIART มาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ที่ body ของตัวรถนะครับด้านท้ายนะทั้งสองคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวและสีดำเนี่ยตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะครับ RalliArt แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นสีดำสีส้มสีแดงสลับกันนะครับเพื่อไล่สีนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นขาวดำเนี่ยก็เลือกดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ อย่างที่บอกเลยคือด้านท้ายของตัวกันโคลนนะครับจะมีโลโก้ RalliArt นะครับติดติดมาที่ด้านท้ายด้วยนะครับของรถที่ตกแต่ง RalliArt แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ด้านชุดแต่งใต้กันชนหลังนะครับก็จะเข้ากับตัวกันชนหน้านะครับซึ่งจะเป็นสีเดียวกันนะครับตกแต่งด้วย ชุดใต้กันชนของ RalliArt เช่นเดียวกันนะครับรุ่นนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่า ตัวท้ายนะครับยังจะเป็นท้ายไฟฟ้าอยู่นะครับแบบนี้เลยก็เปิดนะครับอัตโนมัตินะครับด้วยรีโมทด้วย kick sensor นะครับแล้วก็ตัวประตูท้ายเนี่ยเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งก็คือ จะมีพวกตัวเซ็นเซอร์นะตรวจจับนะครับเรื่องของความปลอดภัยของประตูท้ายทุกรุ่นเลยของ PajeroSport นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่น จี ที Plus ไปถึง จี ที Premium เลยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะ สังเกตว่า จี ที Plus คันนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะมีจอด้านหลังมาให้นะแต่ในรุ่น RalliArt จะไม่มีจอสำหรับผู้นั่งแถวสองและแถวสามนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เลือกซื้อนะฮะต้องดูดีๆก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเอารถตัว จี ที Plus มาทำแล้วจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนตัว จี ที Plus นะครับตัวนี้จะพิเศษแล้วก็แตกต่างออกไปโดยที่เพิ่มอุปกรณ์ชุดแต่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงครับว่า ในชุดของ RalliArt เนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างครับ ก็ตัวชุดของ RalliArt เนี่ยภายในก็จะเหมือนเดิมนะตัวเบาะหรือว่าตัว ที่คอนโซลเองเนี่ยจะไม่ได้มีตกแต่ง RalliArt อะไรมากนะครับแต่ว่าจะมีตัวชุดพรมนะครับตัวนี้ที่จะเป็นพรม RalliArt มาให้แบบนี้เลยเดิมเนี่ยเป็นชุดพรมสีดำแบบนี้นะครับ สำหรับรุ่น RalliArt นะครับที่พาทุกคนมาดูเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคากันบ้างนะครับว่า รถสองรุ่นนี้นะครับราคาแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็ราคาที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยและในราคานะครับของรุ่น PajeroSport RalliArt นะครับ คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับในส่วนของสีขาวมุกเนี่ยตัวนี้จะเพิ่ม สองหมื่น นะครับซึ่งต่างจากรุ่น จี ที Plus เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับรุ่น จี ที Plus เดิมเนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับสามแสนห้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสีขาวมุกในรุ่นนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ในโปรโมชั่นทั้งสองรุ่นนะครับก็จะมีแคมเปญนะครับ service package ให้ห้าปีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับร่วมสนุกตอบคำถามเข้ามานะครับเราจะมีของรางวัลแจกให้กับลูกค้าที่คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิป YouTube นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอดีๆถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ